โอเคครับ คนดูก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ENDiNGXD นะครับ แล้วก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับ ก็คือเทคนิคไม้สวนมีดนะครับ คนดู คือน้องๆมึงอาจจะงงนะเว้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย อันนี้คือมันเลือนนะครับ คือมันมาแทงผมอย่างนี้มันคือเลือนนะครับ เราต้องประจานนะครับ ประจานนะครับ มึงใครวะ มึงใคร มึงใครเนี่ย
กูสืบพันธุ์
เย้ไอ้เชี่ยเพื่อนวันนี้คือมึงมีด
กู
ใช่เพื่อนแต่กูเล่นสดแต่กู
สวนไม้เป็นใช่ไหมเพื่อนเออเว้ยคือคนเขารู้น้อยมากเลยนะครับไอ้ไม้สวนมีดอ่ะวันนี้กูก็จะมาสอนพวกน้องๆมึงให้เข้าใจนะครับโอเคครับคนดูคลิปนี้ใครที่จะมาหาสาระนะครับ
เฮ้ย ออกมาออกออก
ก็ไปหาดูที่อื่นนะครับช่องกูไม่มีให้นะครับโอเคครับคนดูปะเราจะมาสอนไม้สวนมีดกันนะครับเพื่อนมาเว้ย
มันก็ต้องหัวแข็งกันใช่ป่ะ
เล่นแบบ step มีดสวนไม้เลยได้หัวแข็งกันเว้ยปึ๊บปึ๊บแค่นี้ครับแค่
มันก็แทงอะไรเงี้ย อุ้ยเฮ้ย
ทีมเรากู
นี้ครับคนดูก็คือ
หมดแล้วนะเว้ย
ไม้สวนมีดง่ายๆครับ
มันทำได้ไงวะไอ้สัตว์
เวอร์ไหมเพื่อนเวอร์ปะ ไอ้เหี้ยกูแบบเก่งไงเพื่อนนี่นะครับคนดูเราจะมาสอนนะครับขั้นแรกเราต้องเดินนะครับเดินไปทางซ้ายนะครับพอเดินไปทางซ้ายปุ๊บเรากดคลิกขวานะครับตีไม่โดนนะครับตีอีกทีนึงตีอีกทีนึงตีไม่โดนก็ตีไปอีกทีนึงตีไปเรื่อยๆพอตีโดนแล้วก็แอคครับ
มันต้องเป็น นายทำเพื่ออะไรนายแก้ทำเพื่ออะไรไอ้สัตว์
โอเคครับเมื่อกี้นี้เราก็แบบไม้สวนมีดไปแล้วนะครับก็ step แบบเราต้องเดินไปทางซ้ายนะครับพอมารอบนี้นะครับผมจะสอนอีกเทคนิคนึงก็คือเดินไปทางซ้ายเสร็จแล้วก็มองไปตรงศัตรูครับล็อกเป้าไปตรงศัตรูแล้วจากนั้นเราก็ตีครับตีไปเรื่อยๆครับตีไปครับตีไปครับ ตีจนฝ่ามันจะตายครับอันนี้คือผมพลาดนะครับผมพลาดที่โดนเขาสวนนะครับคือผมดันปล่อยแบบปล่อยคลิกขวานะครับหรือปล่อยล็อกนั่นเองครับผมก็เลยโดนสวนนะครับคุณดูเราก็ต้องกดนะครับเพื่อแบบกันเข้าสวนอะแล้วเราก็สวนเขาแทนมาเพื่อนเอาใหม่เว้ยบ้าปึ๊บปึ๊บ
จริงนะมันนายมาจริงนะ
นี่ครับตีปึ๊บ
เฮ้ย
เฮียกูหัวแข็งแล้วนะเว้ย
อันนี้ก็คือ
มึงว่าเกินไปปะ
ไม้สวนมีดนะครับคุณดูก็ประมาณนี้นะครับ step ก็คือวิ่งซ้ายกดคลิกขวาเล็งตี แค่นี้ครับ
เพื่อน
ว่าไง
มึงเล่น step นี้เป็นไหมเพื่อน
step แล้ววะ
ปืนสวนไม้อะเพื่อน
โอ้ยง่ายๆเว้ยเฮียปืนสวนไม้มาดูมามึงดูเว้ยมึงดูแค่นี้ จะไปยากอะไรวะบอกแค่นี้แหละ <laughs> จะไปยากอะไรวะปืนสวนไม้
มึงลากหัวของผมเลยไหมเนี่ยเพื่อน
เออกูลากหัวคมเลยอะปึ๊บกูลากแกหัว นี่ครับคุณดูผมจะลากหัวโชว์ Where you want to fade the moon on the round not the way who and it's the thing what to do you gotta make cool เป็นไงครับคนดู พี่ก็แบบงัดหัวคมๆมาครับคือก็ตึงเกินอะ
นี่มานี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เทคนิคนี่กูแถมนะ
อะไรวะ เทคนิคอะไรวะ
เทคนิคนะกูไปเรียนมาจากฝรั่งเศส
เอาไว้เฮียเศษฝรั่งอะ
ไม่อันเนี้ยสาระเพื่อน
มาเพื่อน
ว่ามันจะเป็นทิศบูทเพื่อนมึงลองปั๊มยามึงลองปั๊มยา
อ่ะกูปั๊มยา
ปั๊มยาปุ๊บเออเอาใหม่เพื่อนปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
อ่ะปั๊มยา
เนี่ยมันจะไม่ตายเพื่อนใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ทิศบูท
ใช่มันจะไปตายเว้ย
เออสมมติเราหันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นหน้าไปทางนู้นนะหันหน้าไปทางภูเขาอ่ะหันหน้าไปทางนู้นอ่ะ
หันหน้าไปทางไหน อ่ะกูหันไปทางภูเขาใช่ไหมอ่ะกูหันละ
เออปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊มมืออย่างงี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นป่ะมันจะไม่ตายเว้ย
เอ้า
หน้ามา หันหน้ามาเนี่ยมันจะบูทไงมันจะไม่ตายเว้ยเพราะว่ามันจะเข้าข้างๆอ่ะลองหันหน้าไปทางนู้นเนี่ยหันหน้าไปทางนู้น
อ่ะ หันหน้ามาทางนี้อ่ะกูหันมาละ
เออถ้าหันทางนี้เกือบตายเอ้ย หันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้
อ่ะกูหันอ่ะ เฮ้ย
อย่างเงี้ยเพราะมันเป็นทิศเพื่อน
จริงเหรอวะอันนี้จริงจังวะ
สาระสาระนี่สาระเลย
เอ้ยมันได้ไงวะเอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้ามึงสอนกูได้เพื่อนคลิปหน้าคลิปหน้า
ไม่ เนี่ยมึงลองหันหน้าไปทางนู้นดิหันหน้าไปทางอีโคอ่ะหันหน้ามาทางกูอ่ะหันหน้ามาทางกู
อ่ะกูหันหน้ามาทางมึง
หน้ามาทางกูเออปั๊มยา
ปั๊มยา
เนี่ยทางทิศเนี่ยทิศเนี่ยบู๊ไงก็ตายเออ
อันนี้ว่าวอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออหันหน้ามาทางนี้ดิทางนั้นไม่ตายทางนั้นไม่ตาย หันหน้ามาทางนี้
อ่ะ
เนี่ยบู๊ไงก็ตาย
อันนี้โง่ใช่ไหม เฮ้ย
บู๊มันบู๊ยังไงก็ตายอ่ะทีเนี้ย
อันนี้จริงจังวะเนี่ยไอ้เหี้ยจริงจังวะเนี่ย
จริงจ้ะแต่ถ้าหันไปทางภูเขาบู๊ยังไงก็ไม่ตาย
เฮ้ยเย็ดโอเคครับคนดูสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยากรู้ไอ้เทคนิคเมื่อกี้นะครับก็กดติดตามช่องพี่เอาไว้นะครับ
เดี๋ยวมาสอนย้อนหลังนะครับ
<laughs> เดี๋ยวไว้สอนนะครับคุณดูก็แบบกดติดตามเอาไว้นะครับให้คลิปนี้ถึงประมาณ50ไลค์ 100ไลค์นะครับก็โอเคครับคุณดูก็ไปแล้วครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ช่องผมไว้ด้วยแล้วเพื่อนมึงมีอะไรให้ติดตามไหมเพื่อน
70,000
ก็ฝากด้วยนะครับร้านลาบยโสนะครับ
คลิปที่แล้วมึงขายก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยคลิปนี้มาขายลาบยโสแล้ว
มันเจ๊งครับเพื่อนเปิดสาขาสองแล้วเพื่อน
<laughs> โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับจุ๊บมั่ว
ถามว่าไอ้สัตว์